การปิดจ็อบของออสการ์
อืมอืม
เราไปกันเร็วๆแล้วกันนะฮะ
ครับฮะ
บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือ AOT นะครับได้มีการแจ้งว่าตามที่ได้ดำเนินการคัดเลือกเอกชน 2 โครงการ มูลค่ารวม 67,305 ล้านบาท และโครงการให้บริการลานจอดอุปกรณ์ภาคพื้น และการให้บริการผู้โดยสารภาคพื้นและกิจการอื่นๆ ที่เกี่ยวเนื่องณท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับของผู้ประกอบรายที่ 3 วงเงิน
อือฮึ
29,390 ล้านบาท และโครงการให้บริการคลังสินค้าหรือว่าคาร์โก้นะครับท่าอากาศยานสุวรรณภูมิรายที่ 3 วงเงิน 37,914 ล้านบาท
อือฮึ
โดย ให้ผู้สนใจเข้าร่วมยื่นข้อเสนอ 2 ราย 1 คือบริษัท Black
อือฮึ
บริการภาคพื้นจำกัด และ 2 คือบริษัทบริการภาคพื้นท่าอากาศยานไทยจำกัด หรือว่าที่เรารู้จักกันคือ AOTGA
ครับ
ถ้าเรียกง่ายๆคือออสการ์
อืม อา
นะครับตามที่รู้จักกัน
ครับ
ล่าสุดนะครับคณะกรรมการคัดเลือกโครงการให้บริการลานจอดและอุปกรณ์ภาคพื้นและคณะกรรมการคัดเลือกโครงการให้บริการคาร์โก้ได้ประกาศผลอย่างเป็นทางการให้ออสการ์เป็นผู้ยื่นข้อเสนอได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้ร่วมลงทุนทั้ง2โครงการดังกล่าว
อืมนะครับนะนี่ก็
ก็ได้ไป2โครงการนะครับ
ครับ
โดยทางด้านคุณปวีณานะครับจริยะทิติพงศ์นะครับดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการใหญ่สายงานวิศวกรรมและการก่อสร้างรักษาการกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ AOT ก็เคยระบุไว้นะครับว่าจะผลักดันให้ AOT สามารถลงนามกับผู้รับงานทั้ง2โครงการได้ภายในปลายปี 2568 ด้วย
ก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าออสการ์ก็จะมีผู้ถือหุ้นใหญ่ก็คือ AOT ใน 49% แล้วก็จะมีของ ASL Group นะครับก็ถือหุ้นอยู่ 51% ใน SAL Group นะฮะเขาก็จะมีผู้ถือหุ้นใหญ่ของ SAL Group ก็คือกลุ่มของ Sky ICT นะครับถือหุ้นอยู่ประมาณ 46.8% แล้วก็มี Triple I Logistics นะครับถือหุ้นอยู่ 25.46% แล้วก็เป็นบริษัท MyBox นะฮะก็ถือหุ้นอยู่ 13.6% นะครับอันนี้ก็เป็นที่มาของออสการ์นะครับก็น่าติดตามดูนะครับว่าหลังจากนี้นะครับในเรื่องของการเซ็นสัญญานะครับเพราะตอนนี้ชนะเป็นอย่างเป็นทางการแล้วก็รอของการเซ็นสัญญา ซึ่งในหมวดของออสการ์เองฮะอย่างคุณสิริวัฒน์ โต วริชกุลนะครับผู้จัดการใหญ่ของออสการ์นะครับก็เปิดเผยนะครับว่าบริษัทก็เตรียมเงินลงทุนนะฮะทั้ง2โครงการที่ได้ในตัวนี้ประมาณสัก 4,000 ล้านบาท ซึ่ง AOTGA นะฮะหรือว่าออสการ์เนี่ยมีความพร้อมทั้งกระแสเงินสดและเครดิตที่ดี ซึ่งก็จะสามารถกู้เงินจากสถาบันการเงินเพิ่มเติมได้ ขณะที่ AOT นั้นก็ได้รับ รายได้จากออสการ์2รูปแบบด้วยกันนะครับใน อันดับแรกคือได้รับในฐานะที่เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ 49%และอันที่2ก็คือได้รับในฐานะเป็นเจ้าของโครงการด้วยนะครับซึ่งก็ในฐานะของเจ้าของโครงการนี้ก็จะได้รับในแง่ของค่าสัมปทานและการการันตีรายได้ขั้นต่ำหรือว่า minimum guarantee นั่นเองนะครับสำหรับอีกงานหนึ่งก็คืองานบริหาร ลานจอดหรือว่างานภาคพื้นของรายที่3เนี่ยครับก็จะดำเนินงานในรูปแบบของ PPP ก็คือ Net ตัว PP Net Cost นะครับคือเอกชนแบ่งรายได้และผลประโยชน์ให้แก่รัฐโดยภาครัฐเนี่ยรับผิดชอบในแง่ของการจัดหาที่ดินสำหรับการพัฒนาโครงการและกำกับดูแลติดตามตรวจสอบคุณภาพต่างๆนะครับอันนี้ก็ในงานที่เกี่ยวข้องกับตัวของบริการภาคพื้นหรือว่าตัวที่เราได้เห็นกันก็คืองานภาคพื้นนั่นเองนะครับ ส่วนอีกงานก็คืองานที่เป็นบริการคาร์โก้นะครับรายที่3เหมือนกัน
อืม
อันนี้ก็เป็นลักษณะเหมือนกันนะฮะสัมปทานก็เป็นแบบ PPP Net Cost นะครับก็คือมีลักษณะของฝ่ายรัฐก็รับผิดชอบเรื่องของการจัดหาที่ดินอันนี้ลักษณะคล้ายกันเลยนะฮะทั้งสองงานเป็นสัญญาเหมือนกันก็คือรูปแบบ
ครับ
PPP Net Cost นั่นเองนะครับแล้วก็คุณศิริวัฒน์เองก็บอกว่า AOT เนี่ยก็เตรียมที่เปิดประมูลรายที่2อีกนะซึ่งรายที่2เนี่ยเขาก็จะหมดอายุไปเหมือนกันนะ
อืม
ซึ่ง ออสการ์เองเขาก็สนใจอยู่นะ
ครับ
เขาได้รายที่3มาแล้วเดี๋ยวก็ลองดูนะครับว่ารายที่2เนี่ยมูลค่าประมาณสัก 15,000 กว่าล้านบาทเดี๋ยวรอดูนะครับว่าเขาจะเปิดเมื่อไหร่นั่นเองนะครับ
ครับ ทั้งนี้เนี่ยสำหรับ WFSPG Cargo ผู้ประกอบการรายที่ 2 ซึ่งเป็นบริษัทร่วมทุนระหว่างบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนว่า
ครับ
BA กับสิงคโปร์สัญญาเนี่ยจะสิ้นสุดในเดือนตุลาคมปี 2569 คือปีหน้า
อืม
จึงต้องเปิดประมูลใหม่คาดว่าจะได้ตัวผู้ประกอบการในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมปี 69 เพื่อให้มีระยะเวลาในการเตรียมการ
ครับ
6 เดือนก่อนสัญญาจะ
อืม
เดิมจะสิ้นสุด โดย WFSPG Cargo เนี่ยมีสิทธิ์ในการเข้าร่วมประมูลด้วยนะ
อ่า
ในฐานะที่ เคยได้สัญญามาก็ยังมีสิทธิ์ในการที่จะเข้าร่วมประมูล
เพื่อเขาจะ
ในผู้ประกอบการรายที่ 2 ด้วย
เขาก็มีลุ้นแหละเขาก็อาจจะได้รายที่2ต่อเนื่องหรือเปล่าหรือว่าจะออสการ์หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับ
อืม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 
นะฮะอันนี้ก็จะเป็นความคืบหน้าอย่างเป็นทางการแล้วกันนะสำหรับตัวของ โครงการบริการภาคพื้นนะครับหรือว่า Ground Service นะครับแล้วก็ Air Cargo นะครับที่สุวรรณภูมินะสองโครงการมูลค่าก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะฮะรวมๆแล้วก็ตกประมาณ 67,000 กว่าล้านน่ะก็เดี๋ยวลองติดตามดูนะครับสำหรับออสการ์เนี่ยก่อนหน้านี้ออสการ์เขาเคยมีแผนเหมือนกันนะครับคุณจตุพรครับเรื่องของการที่ จะเข้าตลาดหลักทรัพย์เหมือนกันเดี๋ยวรอดูนะครับว่าพอได้สัมปทานตรงนี้เข้ามาปุ๊บเนี่ยฮะ การเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยน่าจะเร็วขึ้นหรือไม่เพราะว่า ด้วยความเป็นสาธารณูปโภคนะครับมันไม่ต้องไปเรื่องยึดโยงกับงบการเงินครับคุณพรมันจะมีเกณฑ์ fast track อยู่สำหรับใครที่ได้เป็นสัมปทานมาเนี่ยสามารถที่จะใช้สัมปทานตัวนี้นะครับเป็นหนึ่งในเงื่อนไขในแง่ของการเข้าจดทะเบียนในหลักทรัพย์ก็คาดหวังนะครับว่าอีกไม่นานก็คงจะมีแผนตรงนี้เหมือนกันนะครับ